สวัสดีค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ พามาดูวิธีการล้างทำความสะอาด การแยกหน่อ การคัดเลือกหัวบอนสีนะคะ เพื่อที่จะทำการผ่าทำจำนวน มุมนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน่อที่เราได้แยกไป นะคะ แบบนี้ปลูกไว้นะคะ เห็นแบบนี้คือเขายังคงแข็งแรงดีนะคะ รอระยะเวลาสักประมาณ 1 เดือน เขาก็จะฟื้นคืนแล้วก็สดใสแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือหลังจากที่เราเพิ่งตัดแยกหน่อเขาลงปลูก ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นคุณยายที่จะคอย ล้างแล้วก็ทำความสะอาดให้ จะเป็นคนคอยตัดนะคะ ชิ้นหัวออกจาก ต้นของบอนสี รากขาวๆ แบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นการเจริญเติบโตต้นแม่ของเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ หาอาหารได้ดีเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นต้นที่สมบูรณ์ รากเยอะๆขาวๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะทำการนะคะ ดึงทิ้งหรือว่าตัดทิ้ง กรณีที่หลายๆคนนะคะ ก็สามารถดึงทิ้งไปได้เลยนะคะ แต่บางครั้งการดึงทิ้งก็อาจจะต้องใช้ความชำนาญนิดนึง ถ้าเราดึงผิดวิธีชิ้นเนื้อของหัวบอนสีก็จะติดนะคะ ติดไปกับราก ทำให้เราสูญเสียจำนวนในตรงนั้นไปนะคะ ต้นบอนสีที่จะพร้อมผ่าขยายพันธุ์ทำจำนวนก็จะมีอายุตั้งแต่นะคะ 8 เดือนถึง 1 ปีขึ้นไปนะคะ โดยปกติแล้วเราก็จะคัด ไม้ที่ยุบหรือว่าไม้ที่อายุมากเกินกว่า 8 เดือนนะคะ กรณีของต้นบอนสีนะคะ ฟอร์มจะไม่สวยยุบหรือว่าทิ้งใบ จะมีตั้งแต่ 1-2 ใบ มองได้ 2 สาเหตุนะคะ สาเหตุแรกก็คือถ้าต้นนั้นอายุมากแล้ว นั่นคือเขาลงหัวพร้อมให้เราขยายพันธุ์ทำจำนวนนะคะ เราพามาดูวัสดุเพาะกัน หลักๆของทางสวนนะคะ เราจะใช้หินภูเขาไฟแล้วก็ เพอร์ไลท์นะคะ ส่วนนี้จะเป็นหินภูเขาไฟ ได้ทำการแช่น้ำล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 3 วัน นะคะ ในส่วนของเพอร์ไลท์ก็เช่นกันนะคะ เราก็ได้ล้างทำความสะอาด และที่สำคัญเราก็แช่น้ำทิ้งไว้นะคะ อย่างต่ำ3วันเช่นกัน ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นส่วนผสมนะคะ อันนี้จะเป็นเพอร์ไลท์ที่ เราได้แช่น้ำล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือพร้อมใช้งาน เขาก็จะฉ่ำไปด้วยน้ำแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือวัสดุเพาะที่เราทดลองมาหลายวิธี มีการนะคะทำในการวัสดุเพาะค่อนข้างที่จะหลากหลาย แต่เพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟก็ถือว่าเหมาะที่สุดนะคะ พามาดูวิธีการล้างหัวบอน ชุดที่ใส่นะคะ หัวบอนแต่ละชนิดความคันความแสบจะแตกต่างกันไปนะคะ เนื่องจากว่าคุณตานี่คือล้างเยอะมากในแต่ละวันนะคะ ก็เลยต้องใส่ชุดที่ป้องกันหน่อย เพราะบางทีถ้าใส่ชุดไม่แน่นหนานะคะ อาจจะทำให้ผื่นคันแสบร้อนได้นะคะ แบบนี้ก็เป็นเสื้อกันฝนเป็นถุงมือยางพลาสติก นะก็จะป้องกันน้ำที่นะคะ หรือว่ายางของบอนสีกระเด็นใส่นะคะ บางสายพันธุ์นี่คือคันแสบร้อนถึงขั้นต้องกินยาทายาเป็นผื่น บางคนแพ้มากๆนะคะ อันนั้นก็อาจจะเป็นอันตราย นี่เลยเราใช้แรงดันน้ำนะคะ ฉีดใส่หัวบอนสีก็จะขาวๆสะอาดแบบนี้ ไม่แตกนะคะ สามารถงอกแล้วก็เจริญงอกงามได้เป็นอย่างดี ในส่วนของคุณยายเองนะคะ แกก็ยังคงคัดเลือกบอนสีให้เรา เรื่อยๆนะคะ โปรเซสนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ส่วนใหญ่แล้วเราจะนะคะทำในช่วงเวลาเย็นๆ หรือว่าวันไหนที่อากาศครึ้มๆนะคะ ไม่แดด แดดจัดๆ แดดแรงก็จะมีผลทำให้หน่อที่เราแยกนะคะ เหี่ยวเฉาเนาะ หรือว่าจอมที่เราตัดไปนะคะ ก็อาจจะเหี่ยวเฉา ทำช่วงเย็นๆค่ำๆ หรือว่าอากาศครึ้มๆนะคะ ลมเย็นๆแบบนี้บอนสีของเราฟื้นตัวได้ง่ายนะคะ แช่น้ำไว้สักระยะหนึ่ง นะคะ แบบนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าตู้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็เอาออกมาตั้งนอกตู้ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการจัดเตรียมก่อนที่จะนำหัวบอนสีไปผ่าก็มาแชร์นะคะ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีจ้ะ